วันนี้มาป้ายยาเครื่องชงกาแฟอีกแล้วจ้า เครื่องชงกาแฟเลเบนสติลคอลเลคชันตัวดีตัวเดิม ตัวนี้ดีไซน์สีดำคลาสสิกเข้ากับทุกมุมในบ้าน พร้อมก้านชงและช้อนกดกาแฟ ฟังก์ชันครบครัน ใช้งานก็ง่ายมาก แค่ใส่น้ำในถังด้านหลัง กดปุ่มเปิดเครื่อง รอไฟสถานะสีเขียวขึ้น พอไฟสีเขียวขึ้น แล้วก็ใส่ก้านชง แล้วกดปุ่มชงกาแฟได้เลย บอกเลย crema เขาดีมาก และพอเราได้ปริมาณที่ต้องการแล้ว ก็กดหยุดที่ปุ่มเดิมจ้ะ ความพรีเมียมของตัวนี้คือ เขามีโหมด steam ฟองนมมาด้วย แค่กดปุ่มด้านบนสุด รอไฟสถานะสีเหลืองขึ้น พอไฟขึ้นแล้ว ก็หย่อนหัวจ่ายลงในเหยือกใส่นม แล้วหมุนตัวควบคุมไอน้ำ ง่ายๆแค่นี้เองเธอ และยังไม่หมดแค่นี้ เลเบนสติลคอลเลคชันเขายังมีเครื่องบดกาแฟขนาดเล็กใช้งานง่าย ง่ายมากดอกจันเลยจ้ะ พอแค่ใส่เมล็ดกาแฟ ปิดฝาแล้วกดคือจบ และที่สำคัญสินค้าเขารับประกัน 1 ปีเต็ม เปลี่ยนใหม่ทันทีไม่ต้องรอซ่อมปักตะกร้าไว้ให้แล้วจ้า
Pensonic, your enjoyment.